สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมะหลีก็จะมา เล่าเรื่องในวัยเด็กให้ฟังเนาะ คือสำหรับนักจิตวิทยา เด็กอย่างเงี้ยอาจจะเข้าใจนะคะ <coughs> แต่มะหลีขอใช้ประสบการณ์นะคะ ขอเล่าเรื่องผ่านประสบการณ์นะคะว่า วัยเด็ก สำคัญมากๆนะคะ ต่อชีวิตในตอนโตของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะ มะหลีอยากจะให้ พ่อแม่ที่มี เด็กๆ หรือว่ามีลูกอะค่ะ อยากจะให้แบบว่า ให้มีคำชมให้กับเด็กๆนะคะ ไม่อยากให้มองว่าการที่ชมลูกอะจะทำให้เขาเหลิง นะคะ เพราะว่าการที่แบบไม่ชมเลยอะอาจจะทำให้เด็กๆรู้สึกแบบ น้อยใจไร้ค่าหรือว่า อะไรนะไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความสามารถที่หรือว่าไม่มีความภาคภูมิใจอะไรเลย ที่จะทำให้พ่อแม่ ได้ดีใจหรือว่า ได้รับคำชมจากบุคคลที่เขารักนะคะ การที่แบบว่าตักเตือนมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ก็จะต้องมีคำชมด้วยนะคะ เพราะว่า มันสำคัญยังไง มะลิก็ไม่ได้เป็นนักจิตวิทยานะคะ แต่มะลิสัมผัสได้จากตัวเองอะค่ะว่า การที่เราอะมีความมั่นใจอะสาเหตุหนึ่งอะมันมาจาก การที่เราอะได้รับคำชมคำชื่นชมจากพ่อแม่นะคะ ตอนเด็กๆอะมะลิก็จะแบบ ตอนเด็กๆอะค่ะมะลิก็จะแบบว่าแต่งกลอนให้คุณแม่อ่านนะคะ เนื่องจากแบบว่า พ่อเป็นคนที่ชอบแต่งกลอนเจ้าบทเจ้ากลอนแม่ก็เลยแบบว่า คงจะแบบว่ารักเอ็นดูลูกก็อยากจะแบบว่าลองให้ลูกแต่งกลอนซิแบบจะมีความสามารถหรือว่าจะมีแบบเขาเรียกว่า DNA ของพ่อไหมอะไรแบบเนี้ยลองให้ลูกลองแต่งดูซิอะไรแบบเนี้ยปรากฏว่าแบบเราก็แต่งได้นะคะ แต่งได้ตามประสาเด็กอะนะคะ เด็กแบบอาจจะแบบป.1 อะไรแบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วแม่ก็ชมว่าทำไมลูกเก่งมากลูกแต่งได้ทำไมแม่แต่งไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันทำให้เรามีความรู้สึกแบบ ดีใจอะมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยที่แบบแม่เราชมนะคะ ซึ่งมันก็สร้างความมั่นใจให้เรามะลิก็โชคดีอย่างหนึ่งที่แบบว่าแม่นะคะ จะเลี้ยงลูกด้วยแบบว่ามีคำชมและมีคำตักเตือนนะคะ เพราะฉะนั้นอะถ้าเราเลี้ยงลูกได้อย่างดีอะค่ะคำชมไม่ต้องกลัวเขาจะหลงระเริงนะคะ เพราะว่าเราได้อบรมบ่มเพาะนิสัยดีๆให้กับเขานะคะ มันสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันก็จะทำให้ คำชื่นชมจากพ่อแม่นะคะ และคำตักเตือนให้ลูกแบบได้รู้จักมีเหตุมีผลนะคะ มันจะเป็นคำชมที่ไม่ทำให้ลูก หลงระเริงในตัวเองแน่นอนนะคะ แถมยังเป็นผลดีจะทำให้เด็กมีความมั่นใจรู้สึกมีคุณค่าและภาคภูมิใจในตัวเองว่าสิ่งเล็กๆนะคะ ที่เขาทำนั้นนะมันยิ่งใหญ่ในหัวใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่มะลิก็ฝากไว้ด้วยนะ อันนี้คือความมั่นใจอย่างหนึ่งของมะลิที่มีอยู่เนี่ยมะลิก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ของมะลินะคะ ที่แบบ สร้างความมั่นใจให้มะลิจากความรักของท่านนะคะ ขอให้มีความสุขเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ